เดี๋ยวพามาดูตัวอย่างพี่น้อง ของการ ใส่ปุ๋ยรองพื้น ใส่ปุ๋ยรองพื้น ที่มัน เกินขนาดพี่น้อง เกินขนาด เดี๋ยวให้ดูนี่แหละพี่น้องตัวอย่าง เห็นไหม เนี่ย เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือ แนวใดแนวใดนี่ผมบอกเลยว่า ไม่เหลือพี่น้อง ไม่ได้ข้าวแบบนี้นะ บอกไว้เลย ก็คือว่าล่ะคือ <coughs> ไอ้วัตถุประสงค์ ของแต่ละคนก็อาจจะบ่คือกันเนาะ คือเจ้าของนาเขา อันนี้นี่เขา คือเขาเรียกอะไรเขาไม่ซีเรียสพี่น้องเขาไม่ซีเรียส ล้มก็ไม่เป็นไรเขาว่า ก็คือเขาสิเอาฟางพี่น้องเขาจะเอาฟาง เขาก็เลยใส่ปุ๋ย แบบ เวอร์วังอลังการพี่น้อง เบิ่งนี่ อันนี้แค่คือเขา ทำแค่แปลงเดียวพี่น้องมันคือว่าล่ะคือมันแปลงนี้มันใกล้บ้านเขา เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าปกติแล้วนี่แปลงนี้นี่มันก็คือมัน น้ำมันไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็เลยแบบว่า ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างประมาณนั้น แต่ถ้า สำหรับพื้นที่ที่ เขาเรียกว่าไงพื้นที่ ที่ทำเพื่อที่จะเอาข้าวอะเนาะ ลักษณะนี้นี่พี่น้อง บ่เหมาะแน่นอนกับการปลูกข้าว เพราะว่ามันสิดีเกินไปพี่น้อง มันสิดีโพดนะแถวจั่งซี้ซะ คือ ผมเคยบอกเลยแหละว่า สำหรับใครที่จะ บำรุงดินที่เพื่อที่จะปลูกข้าวเนี่ยคือ ข้าวเนี่ยพี่น้อง มันไม่ชอบดินดีจนเกินไปพี่น้อง แล้วก็ มันไม่ชอบดินจืดจนเกินไป ดินจะต้องมีค่ากลางๆพี่น้องไม่ดีเกินไปแล้วก็ไม่จืดจนเกินไปแต่ลักษณะเนี้ย เขาเอาขี้วัวมาลงนี่พี่น้องเบิ่ง แบบเนี้ย ยังไงยังไงก็ ไม่ได้ข้าวพี่น้อง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ฟางหรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างเพราะว่า ถ้าบำรุงงามบำรุงเยอะแบบนี้ปั๊บ หนึ่ง ใบงามพอใบงามปุ๊บเพลี้ยพี่น้องเพลี้ยไฟ มันสิลงพี่น้องตอนที่ข้าวมันยังเล็กๆอยู่นะเพลี้ยมันสิลงพอเพลี้ยมันลงนี่มันจะกินยันโคลนเลยนะพี่น้อง พอมันกินยันโคลนปั๊บนี่ ตายพี่น้องเอาไปเอามาแล้วนี่มันกลายเป็นว่า มันจะไม่ได้อะไรพี่น้องฟางก็ไม่ได้ ข้าวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับใครที่คิดจะบำรุงดิน เพื่อที่จะปลูกข้าวให้มันได้ผลผลิต พยายามอย่าใส่เยอะถึงขนาดนี้พี่น้อง อย่าใส่หลาย อันนี้มันเบิ่งเอาพี่น้อง พี่น้องว่าหลายบ่นี่ โอ้ย เห็นแล้วนี่ ผมเห็นแล้วก็โอ้ย แต่ก็คือว่าเนาะ แต่ผมก็บอกเขาไปแล้วแหละว่า โอ้ ทำไมใส่หลายแท้ เขาก็บอกว่า เออ ไม่เป็นไร ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เอา มันก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่ามันเป็นนาของเขา เราก็ได้แค่แนะนำ ได้แค่แนะนำ แม่นบ่ ก็อีกอย่างนี่มันยังไงล่ะ คือปุ๋ยเขาเยอะนะพี่น้อง ปุ๋ยเขาหลาย และอีกอย่างมันไม่มีคนซื้อด้วยพี่น้อง ปุ๋ยแถวบุรีรัมย์นี่มันบ่เป็นราคาพี่น้อง มันไม่เป็นราคา มันต่างจากไอ้พื้นที่อื่นเด้ พื้นที่อื่นอย่างเช่นมุกดาหารที่ผมเคยซื้อนะพี่น้อง ไอ้กระสอบหัวอาหารหมู <coughs> กระสอบหัวอาหารหมูมัดจุกพี่น้อง กระสอบหัวอาหารหมูมัดจุก กระสอบละ 40 บาท 50 บาทเลยนะ ถ้ากรอกเองนะ 50 ถ้าให้เขากรอกให้นะ กระสอบละ 50 บาท กระสอบหัวอาหารหมูมัดจุกเด้พี่น้อง กระสอบละ 50 บาท พี่น้องคิดเบิ่ง มันแพงพี่น้อง แต่ว่าในโซนบุรีรัมย์นี่ ถูกพี่น้อง เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรนี่ ไม่ว่าจะเป็นค่าไถก็ถูก ทั้งไถทั้งปั่นไร่ละ 500 เอง แล้วค่าเกี่ยวก็ถูก ไร่ละ 550 ไร่ละ 600 แต่อยู่มุกดาหารนี่มีแต่แนวแพงๆ เกี่ยวข้าวก็ไร่ละพัน อย่างเช่นปุ๋ยอันนี้ก็เหมือนกัน ปุ๋ยแถวไอ้บุรีรัมย์นี่ สามถุง สามถุงยูเรียเย็บนะพี่น้อง บ่แม่นสามถุงยูเรียมัดจุกนะ สามถุง 100 นะ แถมอีกนะ ไม่ใช่ว่าไอ้ไม่แถม คือสมมติว่าซื้อไอ้ 1,000 แบบเนี้ย ได้ 30 ถุง เขาก็แถมอีกห้าถุง แบบเป็น 35 ถุงนะ คือมีแต่แถมกับแถม บริการส่งถึงที่ คือเฮาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลยนะ เป็นอะไรที่แบบ มันอยู่ที่พื้นที่เนาะ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน การทำนาก็บ่คือกัน คือจั่งไอ้มี FC เพิ่นคอมเมนต์มานั่นแหละ บอกว่า ไอ้พื้นที่ที่เขาอยู่ตอนนี้มันแห้งแล้ง มันเฮ็ดอิหยังก็ยาก เพิ่นว่า มันแล้วแต่พื้นที่พี่น้อง บางพื้นที่เนี่ยฝนมันมาล้า ฝนมันมาช้า คือกันที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งว่า ไอ้การหว่านข้าวเนี่ย มันหว่านเร็ว หว่านช้า แบบไหนมันดีกว่ากัน คือผมก็ตอบไม่ถูกกับพี่น้อง FC ถามมาหว่านเร็วหว่านช้ามันดีแบบกัน มันอยู่ที่เขาเรียกว่า สภาพพื้นที่ดีกว่าพี่น้อง คือจั่งน้ำมาเร็วเนี่ย สมมุติว่าน้ำมาเร็วเนี่ย ถ้าเราจะไปหว่านช้า ไปหว่านช่วงมิถุนากรกฎาแบบเนี้ย พี่น้องคิดว่ามันดีบ่ล่ะ มันก็ไม่ดีแม่นบ่ เพราะว่ามันหว่านบ่ได้ แต่สำหรับพื้นที่ไหนที่น้ำมันมาช้านะ มาในช่วงกรกฎาหรือว่าสิงหาเนี่ย แล้วเขาไปหว่านในช่วงมิถุนาหรือว่าต้นกรกฎาแบบนี้ มันก็สิพอดีแม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ การเฮ็ดนานี่มันบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง มันไม่มีหลักตายตัวว่าจะหว่านเร็วดี หว่านช้าดี หรือว่าจะดำนาดี มันก็อยู่ที่มุมมอง อยู่ที่มุมมองว่าคนที่ทำเขาเนี่ย เขาวัตถุประสงค์ จุดประสงค์ จุดมุ่งหมายของเขาทำเพื่ออะไร คือจั่งแบบนี้แหละ สำหรับผม ผมอาจจะมองว่ามันอาจจะดีเกิน มันอาจสิบ่ได้ข้าว แม่นบ่ แต่สำหรับเขา เขาอาจจะบอกว่า ไม่เป็นไร ทำทิ้งๆ ขว้างๆ ไป ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เอา อิหยังประมาณนั้น แต่สำหรับผม ผมสิมองว่า เราเสียเวลาทั้งทีนะเนาะ เสียเวลาทั้งทีก็อย่างน้อยๆ ก็ให้มันได้บ้าง แม่นบ่ ไม่ใช่ว่าเฮาสิโสถิ่ม แม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดพี่น้อง มันคือการลงทุน ลงทุนไม่ว่าลงแรงไปอีกด้วย เสียเวลาอีกต่างหากเด้พี่น้อง คือจั่ง 1 ปี 1 ปีของเราเนี่ย 1 ปีของชาวนาเนี่ย ทำนาแต่ละปีนี่ <coughs> โอ้ย เสียเวลาไปหลายเดือนพี่น้อง 4 5 6 7 เดือนน่ะ ตั้งแต่พฤษภาจนถึงพฤศจิกา เสียเวลาไปหลายเดือน เพราะฉะนั้นนี่ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้แหน่ อย่างน้อยๆ ก็มันเท่าทุนก็ยังดี ได้มีข้าวกินก็ยังดี ไม่ใช่ว่าทำแล้วนี่ เงินนี่จมหายซุปี ขายข้าวบ่ได้กำไรคืนเลยจักปี แบบนี้มันก็บ่ไหวแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ หลักการเฮ็ดนาทำนาก็คือที่ผมบอกนั่นแหละ ดินนาต้องเสมอ ดินนาต้องเสมอ แล้วก็ดินเนี่ยจะต้องไม่ดีจนเกินไป แล้วก็จะต้องไม่จืดจนเกินไป เวลาหว่านข้าวลงไปนี่มันจะได้ข้าว ได้ผลผลิตดี การใส่ปุ๋ยก็คือกัน ใส่เคมีอย่างเดียวก็ได้ข้าวน้อย ใส่อินทรีย์อย่างเดียวแบบเนี้ยก็ได้ข้าวน้อย เพราะฉะนั้นมันต้องผสมกันทั้งอินทรีย์และเคมีพี่น้อง มันต้องบาลานซ์กันพี่น้อง ใส่ให้ถูกช่วง ถูกเวลา ถูกสูตร ถูกปริมาณ ถูกวิธีการ แล้วก็ถูกช่วงเวลา คือกันกับไอ้คนเฮานี่แหละเนาะ เวลากินข้าวตอนเด็กน้อยก็เฮาก็กินนม กินซีรีแลค โตมาก็กิน อาหารที่มันจัดจ้าน กินลาบกินก้อย พอแก่ตัวไปก็กินผักกินอะไรไป แม่นบ่ มันต้องเลือกอาหาร เหมือนกันกับการใส่ปุ๋ย การบำรุงก็ต้องดูพี่น้อง ใส่มากใส่น้อย ใส่ปุ๋ยอะไรบ้าง ไม่ใช่ใส่แต่เคมีอย่างเดียว หรือไม่ก็ใส่แต่อินทรีย์อย่างเดียว มันสิไหวบ่พี่น้อง มันต้องใช้ควบคู่กันไปพี่น้อง เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดพี่น้อง ใส่ให้ถูกตรงกับความต้องการของพืชที่เราปลูก แล้วก็ศึกษาเบิ่งว่า สายพันธุ์ข้าวของเราเนี่ย มันเหมาะในการหว่าน หรือว่ามันเก็บเกี่ยวในช่วงไหน มันเหมาะแบบไหน ต้องพยายามศึกษาพี่น้อง เสร็จปุ๊บพอเรารู้สายพันธุ์ รู้ลักษณะของมันแล้ว เฮาก็มาประยุกต์ใช้พี่น้อง มาประยุกต์ใช้ ถึงจะทำไม่ได้ตามที่เขาบอกเป๊ะ ก็ให้มันใกล้เคียงพี่น้อง ใกล้เคียงกับหลักวิชาการให้มากที่สุด แต่ถามว่าเราจะทำตามหลักวิชาการเป๊ะได้เลยไหม มันเป็นไปได้ยากพี่น้อง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแหละ คือเฮาต้องยืดหยุ่นพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง เขาเรียกว่ายังไง คือไหลตามธรรมชาติ อย่าไปฝืนธรรมชาติพี่น้อง เพราะว่าถ้าฝืนธรรมชาติแล้วนะ เราไม่มีทางชนะพี่น้อง มา โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง